เฟสสองใครที่รอเงินสด หนึ่งหมื่น บาทโครงการ Digital Wallet save คลิปนี้แล้วแชร์เลยคลิปนี้มีคำตอบครับล่าสุดเมื่อเช้านี้เองฮะ Kick Off แล้วด้วยกับการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั่นเองนะฮะโดยต้องบอกว่าเงินก้อนนี้หลายคนบอกว่าได้เงินสดไปเอาไว้ใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตในครอบครัวเอาไปให้ซื้อเรื่องของการใช้จ่ายของบุตรหลานต่างๆด้วยนะฮะเงินก้อนนี้ท่านนายกบอกจะช่วยต่อลมหายใจให้กับประชาชนรายเล็กที่กำลังเดือดร้อนทำให้พี่น้องประชาชนมีกินมีใช้มีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรีครับหวังว่านโยบายนี้และอีกหลายๆนโยบายนะฮะจะทยอยทยอยออกมาช่วงเวลาที่ท่านทำงานไม่ถึงหนึ่งเดือนนะฮะหลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอยากให้เศรษฐกิจกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งโดยท่านก็เน้นย้ำว่าเฟสสองใครที่รออยู่นะฮะรอได้เลยมาแน่นอนนี่ก็คือวันแรกในการ kick off ครับพูดจริงทำจริงคิดใหญ่ทำเป็นเห็นผลจริงเห็นความสุขของพี่น้องคนไทยกลับมามีความสุขอีกครั้งนายกแพทองธารชินวัตร